แล้ว ตรวจเช็คเบิ่งที่มันติดข้างนี้นะครับผม ลูกอ่าตรงข้อลำเลียงบดติดครับใต้ใต้พื้นออกเกอร์บดติดครับ มันมาติดตรงนี่ครับ หัวจรวดครับ เรียงมาเลย เดี๋ยวใจเพื่อนในขึ้น โชว์ไอหัวเกี่ยวเลยด้วยครับผมเอาขึ้นหัวเกี่ยวเลยด้วยฮะ อ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นบ่มัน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 จะย่อไปนี่เห็นบ่ เครื่องมันย่อคือหัวจรวดหมดครับครับแบบนี้ครับ บัดนี้เดี๋ยวเด้อบัดนี้เดี๋ยวเดี๋ยวบัดนี้ ไปเด้อดึงฟางออก นะมันบ่ได้มีนะครับทางซ้าย เอาเอาเลยบัดนี้ บ่บ่ต้องคายบัดนี้เอาขึ้นเลย เห็นบ่ สรุปสรุปแล้วคือ หัวจรวดหมด มันเข้ามันเข้าไปมีดกันครับหัวจรวด นะครับผมความรู้อีกตัวนึงครับผม
สวัสดีครับ วันนี้เป็นรถเกี่ยว ของป๋าเหาะ คันนี้มีปัญหาก็คือ ข้าวมันติดคอ ทีนี้เรา เอามาจากบ้านของลูกค้าเพื่อที่จะมาทดสอบเพราะว่าอยู่ที่บ้านของลูกค้าข้าวหมดพอดีก็เลยมาเกี่ยวอยู่ แถวอู่ พอยังมีข้าวพอได้ลองรถอยู่ อันนี้ เราเอากลับมาเราจะทำการ ปรับตั้ง ให้มันเป็น ค่าของอู่ก่อนเพราะว่า ปรับตั้งเสร็จเราก็จะไปเกี่ยวทดสอบอันนี้ ตัวนี้ออเกอร์ตัวนี้ลูกค้ารู้สึกว่าจะยกขึ้นสูงเกินไปเราจะปรับตั้งค่าให้เป็นค่ามาตรฐานของอู่ก่อนแล้วก็ โซ่คอลำเลียงหย่อนเกินไป สายพานคู่ก็เปลี่ยนเส้นใหม่ตัวนี้ไม่มีปัญหาเช็คดูแล้ว เหลือก็จะมาปรับตั้งออเกอร์ เพื่อที่จะให้มันเป็นค่าของอู่ แล้วก็โซ่คอลำเลียง เราจะปรับตั้งใหม่ แล้วก็จะไปเกี่ยวทดสอบดู ว่ามันติด ตรงไหน ตอนนี้เราไล่ตั้งค่าให้เป็นค่ามาตรฐานของอู่ก่อน อันนี้ ตั้งกำลังทำการปรับตั้ง วันนี้ตัวไม่เรียบร้อยเพราะวันอาทิตย์ ขอช่างเขามาทำให้การปรับตั้ง
รถคันนี้ก็เป็นรถของทีมชายน้อยรถเกี่ยวรถของป๋าเหาะนะคะ วันนี้ทีมช่างเราก็ไปลากเอามาที่อู่ มาหาสาเหตุว่าทำไมมันถึงเข้าถึงพันถึงไม่เข้า ทั้งทั้งที่รถอีกคัน ซึ่งเป็นรถของชายน้อยอีกคันอ่ะทำไมไม่มีปัญหา ก็เลยรู้เลยค่ะ สาเหตุปัญหาหนึ่งโซ่คอลำเลียง ยืดหมดอายุการใช้งานนะคะ เนี่ย แล้วก็ ลูกปืนลูกหมุนแตก อ่าคนขับไม่เช็คดู ชายบอยไม่ดูนะคะชายบอยกับชายน้อยนี่ไม่ดูอ่า แล้วก็ บอกว่า ทำไมเกลียวดันมันไม่เข้าโซ่คอลำเลียงยืดค่ะหมดสภาพ อ่า เดี๋ยวป๋าเหาะมาเนี่ย จะอธิบายให้ป๋าเหาะดู เพราะว่าทีมช่างเรามา เรามา เช็คดูว่าเกิดจากอะไร แล้วก็ปรับตั้งช่างอมรกับช่างสอนปรับตั้งค่ะ แล้วเจ๊ก็หาที่เกี่ยวด้วยค่ะ นั่นไงชายน้อยมาแล้ว อ่าทีมงานของชายน้อยมาแล้ว อืม โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูการเกี่ยว